ถ้าพอร์ตลงลึกแล้วแล้วคุณมานั่งคิดเรื่องการ short against port ตอนนี้ช้าเกินไปแล้ว การที่มันลงมาในช่วงแรก ถ้าคุณไม่ลดแรงกดดันให้แรงกดดันมันออก ถ้าไม่ยอมรินของมาบ้าง แล้วตอนนี้มันลึกมากแล้วเนี่ย ไม่มี way อย่างหนึ่งที่เป็นกฎเหล็กของพี่เลยคือตอนเสียหายหนักๆห้ามเอาเงินข้างนอกมาเติม
อ่าห้ามกู้ กู้ได้ไหม
กู้เนี่ยไม่ได้อยู่แล้ว แต่ห้ามเอาเงินข้างนอกมาเติมหมายความว่าเฮ้ยฉันมีที่จากการขายได้อ่าฉันมีฉันมีฉันมีเอ้ยพูดพูดผิดฉันมีเงินเงินสดที่ไปขายที่ได้มรดก เงินก้อนเงินเก็บอะไรตรงเนี้ย อย่าอย่าเพิ่งใส่เข้ามาในพอร์ตเพราะ
เดี๋ยวหน้ามืด
พอร์ตคุณเสียขนาดนี้แล้ว ใส่เข้ามามันก็เพิ่มให้ความเสียหายมันใหญ่ขึ้น
เออใช่ใช่
ฉะนั้นไม่ไม่ไม่ช่วยเลย จะจะอย่าอย่าทำ
เออ
ซึ่งมันโหดร้ายก็ถามว่าเออ ช่วยก็ไม่ช่วย เงินก็ไม่ให้เติม
อืม
ทำไงวะ
เออ
พี่ต้องพี่ต้องบอกว่า ตอนเสียหายอะ step แรกคือต้องยอมรินรินเบาๆ เช่น คุณซื้อมาร้อยหนึ่งเนี่ยคุณซื้อมาสิบบาทตอนนี้มันเหลือสามบาทแล้วสมมตินะ ซื้อมาแสนหุ้น อาจจะจำเป็นต้องขายสักสองหมื่นหุ้น ปลดปลดวาล์วดึง cash ออกมา
อ๋อดึงความกดดันออกมาเลย
ดึง cash ออกมา
อ่าอ่า
แต่แต่ขายแค่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ดึง cash ออกมา แล้วหุ้นแล้วเงินก้อนนี้ ก็ไปวางดีๆ วางอย่างถูกต้อง
อืม
หาหุ้นยิวดีๆ ค่อยๆเข้า ค่อยๆเติมไป
อืม
ส่วนในของเก่า โดยส่วนใหญ่แล้ว จากประสบการณ์นะ น่าจะใช้เวลาประมาณ สิบ เท่าในการ recover ความหมายคือถ้าหุ้นใช้เวลา สาม เดือนในการในการร่วงลงมา
อ่าในการรู้
อาจจะต้องใช้เวลาหุ้นตัวนั้นของคุณเนี่ยต้องใช้เวลา สองถึงสาม ปีในการกลับคืนมา นี่คือจากประสบการณ์เลยนะเว้ยนี่ไม่มีในตำรา การขึ้นรอบใหม่ พี่คิดว่าหลังถ้าถ้าจบโควิดเนี่ยมีโอกาสที่พอร์ตเราจะขึ้น ห้า เด้ง สิบ เด้งได้ อันนี้จริง ถามใครๆก็ทำได้ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องฝีมือ แต่มันคือเรื่องของการที่คนที่เป็นมือใหม่อ่ะ เขายังบริหารความเสี่ยงไม่เป็น และยัง manage โอกาสไม่เป็น
อืม
เจอตัวไหน เฮ้ย ตัวนี้น่าจะมา
จริงเอออ่าอ่า
อัดเต็มเลย พอลงทำตัวไม่ถูกแปลว่า manage ความเสี่ยงไม่เป็น
อ่า
เห็นโอกาสเพียงหนึ่งเดียวคุณกระโดดเข้าไปหมดเลยแปลว่ายัง manage โอกาสไม่เป็น
อืม
ฉะนั้นมือใหม่ ถ้าอยากเริ่ม เริ่มด้วยเงินที่น้อย นี่คือสูตรที่บอกทุกคนมา
อ่า
มีแสนลงก็สองสามหมื่นเงิน การเข้ายังไงที่จะไม่ให้ตัวเราอะ ไม่ทำให้สภาพคล่องเรามีปัญหา
อืม
หมายความว่าเข้าหุ้นที่อยากเข้าทุกตัวได้
อืม
ออกตัวไหนก็ไม่บาดเจ็บหนัก
อ่า
นะบริหารความเสี่ยงได้แล้ว
อ่า
แล้วเดี๋ยวตัวไหนเราที่เราชอบเราจะซื้อเยอะเป็นพิเศษทำการบ้านเยอะหน่อย หรือระหว่างทางเบิ้ลล็อตเยอะหน่อย มันก็จะมีวิธีการบริหารโอกาสได้
อืม
แต่ในระยะสั้นเล่นให้น้อย นี่คือ step แรกเลย
อืม
แล้วถ้าคุณยังทำแบบนี้ไม่ได้ คุณยังเล่นน้อยไม่ได้ แล้วตอนโดนคุณยังโอดครวญ
อืม
อ่า ก็ก็ยังไม่พร้อม ค่าเทอมคือสิ่งที่คุณต้องจ่ายเว้ย
ต้องจ่ายต้องจ่าย
คุณไปเรียนมา ยี่สิบแปด สำนัก คุณก็ยังต้องจ่ายค่าเทอมในตลาดจริงอยู่ดี
ในตลาดอยู่เลยอ่าอ่าอ่า
อ่า พี่คิดว่าอย่างสิ่งที่เป็นครูเลยนะ
อ่า
คือการทบทวนตัวเองคือไดอารี่ หัดเขียนไดอารี่
อ๋อ
เขียนขึ้นเพจ
ทุกวัน
whatever เขียนขึ้นโพสต์ Facebook ตัวเองก็ได้ อ่าไดอารี่เพื่อเพื่อเป็นครูให้เราทบทวน ตรงนี้ ช่วยได้มหาศาล มันทำให้เราไม่ค่อยพลาดในเรื่องเดิมๆ และทำให้เราตั้งข้อสังเกตกับตัวเองมากขึ้น